ที่อยู่ตรงหน้านี้เป็นรหัสเครื่องยนต์ หนึ่ง เอ็น แซด นะครับนะสภาพสวยสภาพดีนะครับเครื่องยนต์เดิมๆนิ่งๆนะมีสตาร์ทอยู่นะนะครับให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยด้านนงด้านหน้านะครับน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขยับโครงสร้างเดิมรับประกันการันตีเอาหัวเป็นประกันได้เลยนะไฟหน้านี่สวยๆแบบนี้นะครับและภายในนะครับเป็นสีดำนะครับตัดกับลายลายกราฟิกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับสภาพสวยสภาพดีนี่ด้านในนะได้แอร์ดิจิตอลออโต้พวงมาลัย multifunction ด้วยใครสนใจแบบนี้อยู่นะครับนะกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับสีสันผิวพรรณนี่ผมบอกเลยว่าตีให้เลยนะว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับสีสันสวยงามนะครับล้อนี่ไม่มีเบียดไม่มีเสียดนะครับนะกล้องหน้ากล้องหลังติดตั้งมาพร้อมมีแต่งท่อแต่งมาด้วยแล้วก็สเกิร์ตรอบคันหล่อๆแบบนี้เป็นของคุณได้นะครับดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยคุณไม่พลาดแน่นอน สวัสดีครับ เอฟ ซี สาย Vios ทั้งหลายนะครับวันนี้วุฒินะครับพามารับชมนะครับ Vios นะครับ Gen สาม นะครับหรือว่าตัวเริ่มต้นนะครับที่หนีจาก Gen สอง ขึ้นมานั่นเองนะครับเครื่องนี้นะครับรหัสเครื่องยนต์ยังเป็น หนึ่ง เอ็น แซด นะครับก็ได้ความเร็วนะครับนะความอึดถึกทนนะครับของเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่แล้วก็ได้เป็นเกียร์ของตัวนี้อยู่นะครับเน้นย้ำเลยใครสนใจนะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะเครื่องเกียร์ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับนะจากประสบการณ์ที่ใช้มานะครับนะจะค่อนข้างเร็วแรงนะครับทนนะครับ อึดกว่านะครับแล้วก็อะไหล่ถูกกว่าจะเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่ที่เป็นตัว สอง เอ็น อาร์ นั่นเองนะครับผมก็อยู่ที่คนชอบนะครับนะอยู่ที่คนชอบแล้วกัน สอง เอ็น อาร์ ก็ประหยัดน้ำมันดีครับใช้งานในเมืองสะดวกสบายนะครับอัตราเร่งก็ดีนะครับแต่ถ้าเอาเร็วจริงๆแบบวัยรุ่นสายขาโจนะครับต้องมาตัวนี้ จบ จบกว่านะครับผม มานะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับมาเริ่มมาเล่นกันเลยแล้วกันนะครับกับตัวนี้นะครับรายละเอียดตัวรถจะเป็นอย่างไรนะครับคันนี้นะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบสาม นะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับรถเดิมนะครับน็อตไม่ขยับเลยทั้งคันและที่สำคัญคันนี้ผ่อนแค่เดือนละประมาณ ห้าพัน ปลายๆถึง หกพัน นะครับเอากลมๆ หกพัน ละกันนะครับผมหกสิบงวดนะเพราะว่ารถนะครับปี สิบสาม นะครับอาจจะผ่อนได้ไม่อ่าสูงสุดที่ แปดสิบสี่ ไม่ได้นะครับนะขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพาลูกค้านะครับส่งนะครับกับไฟแนนซ์ที่อ่าลูกค้าไปนะครับได้ดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดแล้วก็ทุกอย่างดีที่สุดละกันนะครับผ่านง่ายนะครับนะไม่ต้องห่วงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับมาดูกันเลยนะครับไฟหน้าครับนี่ ไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับนะนี่สวยๆนะครับนะลูกค้าทำการติดตั้งไฟนะครับอ่าพวกนี้นะครับทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับนะพร้อมกับแต่ถ้าเป็นตัว ติดตั้งเพิ่มเติมมาหน่อยก็เป็น แอล อี ดี นะครับติดตั้งมาเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพสวยสภาพดีนะครับแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับนะ แน่นอนครับกันชนหน้าก็จะเป็นตัวนี้อยู่นะครับนะโฉมนะครับตัวก่อนที่จะแปลงร่างนั่นเองแต่ไม่ต้องห่วงนะครับใครมีงบนะครับไปซื้อกันชนหน้าแล้วก็ไฟนะครับเป็นตัว minor change มาใส่ได้นะครับไม่กี่บาทเองนะครับแปลงหน้าได้นะครับนะคันนี้นะก็ประหยัดงบลงไปได้อีกหลายหมื่นบาท นะครับผมแล้วก็ข้างล่างครับมีตัวไฟนะครับตัดหมอกนะครับนะเป็นหลอดฮาโลเจน warm white นะครับนะสภาพสวยสภาพดีนะครับใช้งานกลางคืนนะครับฝนตกฝนตกไม่ต้องห่วงเลยนะครับใช้งานสะดวกสบายแน่นอนนะครับนะ นะครับข้างๆครับมากับแม็กอลลอยนะครับขอบสิบห้านิ้วนะครับสีเทานะครับนะเดิมๆของเขาเลยนะครับแม็กนี้ไม่มีโดนแบบ ขูดฟุตบาทไม่มีแน่นอนนะครับซุ้มลงซุ้มล้อข้างในก็สะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับรับประกันได้นี่ลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆแน่นอนและคันนี้นะครับยางนะครับมาเป็นยางปียี่สิบสามด้วยนะครับผมสเปคก็นี่ให้ดูนะยางปียี่สิบสาม นะสัปดาห์ที่เจ็ด อ่านะครับสเปคหน้ายางเป็นนี้ก็จะเป็น หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ ขอบสิบห้านั่นเองนะครับก็ให้สเปคหน้ายางที่ค่อนข้างแบบประหยัดน้ำมันนะครับนะนุ่มๆนะ feel แก้มยางหกสิบนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับกระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับนะนี่เป็นตัวสีแบบนี้เลยนะครับนะสวยๆแน่นอนนะครับด้านข้างตัวรถครับคุณผู้ชมนะครับสีสันผิวพรรณให้รับชมแบบนี้เห็นไหม อ่าสีสันผิวพรรณเนียนๆใสๆแบบนี้เลยนะครับนะโครงตัวรถนะ คมๆทุกอย่างก็องศาเดิมรัศมีเดิมทุกอย่างทั้งหมดนะครับรับประกันได้การทรงกันสาดติดตั้งมาแล้วครับพร้อมใช้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมและคันนี้นะครับได้มาเป็นดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะครับตัว G ดิสเบรกทั้งสี่ล้อแม็กครับสวยแน่นอนนะครับไม่มีรอยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับหน้าหลังครับ ซุ้มล้อนะครับก็โอเคสะอาดสะอ้านนะครับนะดีๆแบบนี้แน่นอน ไว้ดูครับท้ายรถนิดนึงนะครับนะนี่สวยๆนะไม่มีสนิมนะเดิมๆเลยนะครับมีแค่ท่อนะครับเป็นแบบนี้เป็นคือเรื่องปกตินะครับนะรถปีสิบสามนะครับนี่คือเดิมๆของเขานี่สวยๆแน่นอนนะครับได้ท่อปลายซิ่งมาด้วยเสียงเพราะๆนุ่มๆนะครับนะได้ feeling นะในการขับขี่แน่นอนนะครับนะเหมาะเลยวัยรุ่นนะครับใครสนใจนะครับแต่ไม่ใช่แบบ ไม่อยากได้อยากได้รถเดิมๆที่โจทย์นะคันนี้คืออยากได้รถเดิมๆที่มี feel แบบขับสนุกสนุกหน่อยนะครับแต่ไม่เคยผ่านการ remap หรือ reflash เครื่องยนต์นะครับต้องคันนี้เลยนะครับเอาไปเอาไปขับเอาไปขี่ได้เลยนะครับด้านท้ายตัวรถครับมีกล้องนะครับทั้งหน้าทั้งหลังติดตั้งมาให้แล้วพร้อมใช้แล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะครับรุ่นตัว G นะครับนะทุกอย่างสวยใสแน่นอนนะครับไฟฟืนนะครับไม่มีเหลืองขุ่นแตกร้าวเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดจากข้างในแล้วกัน วันนี้กุญแจผมเสียบไว้ที่ตัวรถนะครับผม อ่า มาดูกันเลยครับผมนี่ ด้านในครับนี่น็อตเดิมครับ ไม่เคยถอด ไม่เคยขยับนะรับประกันโครงสร้างและเครื่องยนต์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะประจงประแจแม่แรงล้ออะไหล่มีมาครบแล้วนะครับพร้อมใช้เดิมๆเลยนะครับผมใครหาอยู่นะครับนะอยากได้รถแบบ feel เดิมๆนะครับไม่ผ่านการชนนะครับไม่ผ่านการทำเครื่องยนต์ไม่ผ่านการเปลี่ยนเครื่องนะครับน็อตเดิมโครงสร้างเดิมนะครับอยากได้แบบนี้ไปสบายใจนะครับซื้อขายแบบสบายใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยชมกันต่อครับสีสันผิวพรรณด้านข้างครับ คันนี้นะฝาถังน้ำมันลูกค้าทำการหุ้มเป็นคาร์บอนมาแล้วนะน่าจะเป็นตัวสติกเกอร์นะครับผมก็จะเป็น feel ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวพามาดูเบาะหลังกันสักหน่อยนะครับคันนี้ได้มาเป็นเบาะผ้านะครับลายกราฟิกนะครับสีน้ำเงินตัดดำแบบนี้นะครับนะเป็นแนวๆแบบเบาะผ้ากำมะหยี่นะสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะครับด้านในก็ตัดกับตัวสีเทาแบบนี้ อ่าสวยงามนะครับสวยงามนะ นะครับพามาดูด้านในกันต่อนะครับฝั่งคนขับผู้โดยสารด้านหน้าอ่านะฝั่งประตูไม่มีช้ำแน่นอนนะครับคอนโซลก็ไม่มีช้ำด้วยนะครับเป็นพลาสติกสีดำขึ้นรูปออกมาแบบนี้นะครับนะสวยๆนะครับเน้นย้ำเลยว่าสวยและคงทนแน่นอนนะครับนึกภาพตามผมนะถ้ามีลูกค้านะมีลูกเล็กเด็กแดงนะรับรับเด็กจากเลิกเรียนมาอย่างนี้ครับ สามโมงสี่โมงนะเด็กเอาปากกงปากกาไปทิ่มไปแทงนะข้อดีออกมาเลยคือ ถ้าเป็นหนังเนี่ยอาจจะฉีกขาดได้นะและซ่อมเนี่ยค่อนข้างสูงอันนี้ถ้าเป็นพลาสติกนี่คือบางคนอาจจะมองว่าเป็นพลาสติกหรอแต่ว่ามันดีนะมันทนนะครับนะลูกค้าเด็กเอาปากกงปากกามาที่มันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ได้ความคงทนขึ้นมามันมีดีมีเสียนะครับต่างกันนะครับนะลูกค้าต้องเข้าใจตรงนี้นะผมก็บอกหมดแล้วกันจากประสบการณ์ที่ผมขายรถมานะครับ สองสาม ปีตรงนี้และเพชรยนต์ที่อยู่ตรงนี้มา ยี่สิบสี่ ปีนะครับนะผมไม่โกหกลูกค้าแน่นอนนะครับงั้นผมก็เหมือนกับทุบหม้อข้าวหม้อแกงตัวเองถูกไหมอ่ามาดูกันต่อครับผม เบาะครับ นี่ฝั่งคู่หน้าก็สวยๆอยู่นะนะครับมีแค่ฝั่งคนขับตรงนั้นนะครับที่ช้ำนิดนึงนะครับนะปกติตามปีครับ สองพันสิบสาม นะครับไม่ต้องห่วงครับรถคุณได้รถเดิมไปแน่นอนนะครับผมผมพามาดูภายในห้องผู้โดยสารกันสักหน่อยดีกว่า นะครับผมกระจกข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะไฟตัดหมอกสวิตช์มีแยกมาแบบนี้แล้วนะครับนะสวยๆพวงมาลัย multifunction นะหน้าจอแบบสามหลุมเดี๋ยวโดดมานั่งในตัวรถกันดีกว่า อ่า บิดกุญแจนะครับยังไม่ได้สตาร์ทนะเน้นย้ำก่อนว่ายังไม่ได้สตาร์ทนะครับให้ดูไฟแสดงสถานะต่างๆว่าขึ้นติดครบปกตินะเดี๋ยวสตาร์ทเลยครับผม นี่ชึ่งเดียวติดนะครับแบบนี้ อ่าเดี๋ยวเปิดแอร์กันสักหน่อยนะครับค่อนข้างร้อนนะ อากาศวันนี้ อ่า ปิดไฟพามาก่อน โอเคนะครับมาดูด้านในกันต่อครับ ด้านในนะครับพวงมาลัยยัง multifunction นะครับแล้วก็ไม่มีรอยถลอกหรือฉีกขาดเลยสภาพสวยสภาพดีแน่นอนนะครับรอบวงแบบนี้นะครับแล้วก็เครื่องเล่นวิทยุนะครับเป็นจอเดิมของเขานะครับสองดินแบบนี้ รีก่อนนะครับไปโดนลิขสิทธิ์นะครับทุกอย่างใช้งานปกติแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะอยู่ตรงด้านหน้าแบบนี้นะครับนะเสียบสายใช้งานได้เลยนะครับนะอยู่ตรงกลางแบบนี้ชัดเจนนะครับผม ถัดลงมานะครับคันนี้นะมีแอร์แบบดิจิตอลออโต้ด้วยนะครับก็ใช้งานง่ายสะดวกสบายแน่นอนนะครับนะอ่าหากใครสนใจนะครับอยากได้สเปคแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้ภายในนะครับที่ตั้งเป้าไว้และเลขไมล์เพียงแค่แสนเดียวนะแสนสามแค่นี้เองนะครับรถปีสิบสามเนี่ยลองเฉลี่ยดูครับมันใช้งานค่อนข้างน้อยมากเลยนะนะครับปีสิบสามตกวันหนึ่งแค่ไม่กี่กิโลเองนะครับเดี๋ยวผมมีค่าเฉลี่ยลงให้นะครับในช่องเพิ่มเติมนะครับดูได้เลยนะครับแล้วก็ ที่เสียบ power outlet ตรงนี้นะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับที่วางของแก้วน้ำหรือวางอะไรทั่วไปตรงนี้เกียร์ออโต้ขั้นบันไดตามสไตล์โตโยต้านะครับนะเกียร์อึดถึกทนแน่นอนนะครับมีปัญหาซ่อมเปลี่ยนนะครับเกียร์ลูกหนึ่งก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเชียงกงเยอะแยะโดยทั่วไปนะครับนะ นี่ ประมาณนี้ด้านหน้าครับ ที่เก็บของก็โอเค นะครับนะสะอาดสะอ้านดีนะครับประมาณนี้บางแดดยังมีถุงพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะครับผมฟืนไฟก็ติดครบหมดนะครับผมมีกระจกด้วยนะครับผมก็จะประมาณนี้และคันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังอย่างที่ผมบอกนะครับนี่ แล้วกระจกมองหน้าเนี่ยคือมันแบบเป็นแบบเป็น กระจกแบบนี้เลยนะครับใส่เกียร์ถอยนี่กล้องหลังก็ใช้งานได้ปกติฟังก์ชันครบแน่นอนนะครับใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อมานะครับพูดกันมาสิบนาทีแล้วเดี๋ยวพามาดูเครื่องยนต์โครงสร้างด้านหน้ากันบ้างดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรนะครับนะว่าสภาพนะครับสวยไหมมีเสียงผิดปกติหรือเปล่าหรือนะครับมีคราบน้ำมันไหลเยิ้มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพามารับชมขออนุญาตนะครับคอนเซปต์ของผมคือไม่หยุดคลิปไม่ตัดคลิปนะครับนะคลิปเดียวยาวๆเรียวๆเลยเพื่อความชัดเจนยังไงคือบางทีหยุดคลิปไปเปิดฝากระโปรงมาปึ้งอ้าว บางคนลูกค้าอาจคิดว่าเอ้ยไปเปิดฝากระโปรงรถคันอื่นมาหรือเปล่าวะ ไปถ่ายอีกคันนึงหรือเปล่าว่าหยุดคลิปตัดคลิปนะครับเราเอาเรียวๆเลยดีกว่าตรงปกแน่นอนนะครับผมรีวิวยังไงลูกค้ามารับรถก็ได้รถอย่างที่ผมรีวิวแบบนั้นเป๊ะนะครับเน้นย้ำว่าเป๊ะนะครับนะอ่าชัดเจนดีนะครับผู้ชายคุยกันนะครับแบบนี้มาดูครับเปิดฝากระโปรงปึ้ง อ่าไป นี่แล้วนะ อ่าลูกเปิดกันอ่านี่ โอเคครับดูด้านหน้ากันก่อนเลย ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่ขยับครับนี่ ภายในซอกครับเดิมๆนะครับ ยางเบ้าโช้คยังไม่สูงนะครับนะเดิมๆเลยแผ่นเพจมอกยังใช้งานได้อยู่แต่ยังมีอยู่นะครับครบๆแบบนี้นี่ คานด้านหน้าครับไม่ถอดแน่นอนนะดูครับดูสีน็อตได้เห็นไหมฮะเดิมๆ นี่ รถเดิมๆไม่เคยขยับครับผม เครื่องเดินนิ่งๆเรียบๆเลยนะครับ นี่ ซอกด้านขวาครับผม สวยๆบางๆเดิมๆแน่นอนนะครับ ใครสนใจนะครับแบบนี้อยู่นะครับนะรีบเลยนะครับรีบทักรีบโทรหาผมได้เลยนะครับผมนี่สตาร์ทอยู่นะ ไดยังหมุนอยู่เลย นะครับเครื่องยนต์ก็แห้งๆนะครับ เครื่องยนต์แห้งๆนิ่งๆนี่ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มขึ้นมาแน่นอน เดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้นิ่งๆเลยหากใครสนใจนะครับสรุปเลยละกันนะครับนะพูดกันมานานแล้วสิบสองนาทีแล้วนะครับใครสนใจคันนี้นะครับนะผ่อนแค่เดือนละประมาณ ห้าพัน ไปปลาย หกพัน หกสิบ งวดนะครับผมติดต่อเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับผมประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปคันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ